น้อมสำนึกแท้แม่นพระคุณ พระบารมีใหญ่ยิ่ง เป็นขวัญมิ่งชาวผู้ไทย พัฒนาผ้าไหมแพรวา สาลือโลกากว้าง เมื่อ พ.ศ. 2520 นั้น สิริวัลมงคลหมาย หมู่พระสงฆ์ทั้งหลาย คำมุงนั้นเป็นซื่อน้ำ ผ้าแพรวาผืนน้อยๆ เอกลักษณ์ผ้าแพรถือ หัตถกรรมผ้าทอมือ แม่หลวงไทยได้ทรงสร้าง พระทางพางพัฒนาไว้ แพรวานั้นจนเจริญแท้แล้ว พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
เส้นไหมทอสายใยเป็นสายแนน เกี่ยวแกนลวดลายงาม ดังทอฝัน สายใยแห่งผ้าไหมพระราชทาน สืบสานตำนานแพรวา ไทยพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ มีอยู่มีกินย้อนเสาวนีแม่ฟ้า ได้ฮ่มเย็นย้อนดำริพระมาตา ข้าวอนว่าพระแม่ฟ้าของหม่อนไหม ได้อยู่เย็นย้อนดำริพระมาตา ข้าวอนว่า พระแม่ฟ้าของหม่อนไหม
ละว่า พระแม่เอ๋ย โอ้นอเพิ่นว่าพื้นแพผ้า ลำคาแพว่าไม้ กาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทย ได้สืบมาสู่วันนี้ เป็นของดีมีให้เบิ่ง ลวดลายเดิมให้สืบต่อ ขอเชิญพวกพี่น้องไทยทั้งพ้องได้เชิญชม ท่านเอ๋ย บุญเอ๋ย บุญของไทยในลา บุญไฟฟ้ากาฬสินธุ์ มูลมังแม่ยังบ่สิ้น ห่วมสืบสานบ่มีแล้ว ท่านเอ๋ย โอ้ย น้อ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย ท่านเอ๋ย แพผืนงามตำสุกเส้น ห้อยเฮียงเติมแพผืนไหม ห้อยความฮักทอไป เติมเต็มสายผ้าแพรนี้ งามเอ๋ย มีมากมายหลายผา ชาวประชาได้อาศัย วิจิตรงามแพไหม คนหลั่งไหลว่าแซ่ซอง บัดนี้สิได้มายกย่อง ต้องว่าจีว่ายอดเอิ้น ข้าสินำก่อนเดิน เป็นลำเซินผู้ไทยตอน สินำอ้อนว่าลำลา แม่เอ๋ย แม่เอ๋ย ส่งแม่แก้วสู่เมืองฟ้า ขอเทวดาปกคิงแม่เพิ่น
บ่มีแล้วสมพระเจริญ สิเอาเสิญคิงพระขวัญเถิงแท้ ประชาไทยทั่วแคว้นแดนอีสาน เบื้องบริวารน้ำตาหลั่งไหล ส่งแม่ฟ้าสู่สวรรคาลัย
ร้อยดวงใจถวายส่งนำพระพร
ไหมของแม่สิสืบสานตามคำสอน สิยอวอน บนพิงหัวใจ ตราบนี้นิรันดร
ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำศิลปินภูไท ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มือ 10 นิ้ว เราทีมงานศิลปินผู้ไทยกราบลงแทบตัก มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำด้านหน้าเวที พี่น้องมาจากไกลจากไกล พี่น้องทั้งกุดเรือคำ พี่น้องทั้งสกลนคร ทีมงานศิลปินผู้ไทย ขอเป็นปีเป็น โชว์นี้เป็นโชว์เมดเล่ หมอลำศิลปินผู้ไทย นำพาพี่น้องมาพบพ้อกับผู้บ่าวทางยะโส